ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้คุณนั้นเห็นคุณค่าของทุกการเดินทางของคุณ ตรงจุดนี้สำคัญมากเลยครับพี่ๆ เพราะว่าถ้าเราไม่เห็นคุณค่าทุกการขยับ ทุกการเคลื่อนไหวของเรา เราจะไม่รู้สึกเคารพตัวเองเลย เพราะคุณค่ากับการเคารพมันต้องไปพร้อมกันครับ ในการที่เราจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง มันไม่ใช่แค่ว่าเราเนี่ยได้เงินเราสำเร็จในเป้าหมาย แต่เราจะต้องมีการเติมเต็ม มีความสุข มีการเคารพตัวเองควบคู่กันด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ ให้คุณเห็นความงดงาม ไม่ว่าคุณอาจจะทำได้มากน้อย หรืออาจจะทำไม่ได้ หรือทำได้ดีมากกว่าเดิม วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ คืออย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่คุณจะต้องเปรียบเทียบตัวเองกับในปีนี้ก็คือปี 2025 หรืออาจจะหลายปีที่ผ่านมา คุณดีขึ้นอย่างไร คุณมีการเคลื่อนที่ได้มากขึ้นอย่างไร